แฟน BG วันนี้มากันเยอะมาก เยอะจริงๆ แบบเหมารถกันมาเลยนะครับดู เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนกันว่าแฟน BG เยอะกันขนาดไหน ก็ลองดูกันนะครับว่าแฟน BG เยอะกันขนาดไหน เห็นไหม กำลังสอนร้องเพลงกันอยู่ด้วย ก็แฟนฝั่งเราว่ายังแก๊นควันกันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็โหช่วงนี้กลัวฮีสโตรกมากเลยอะ มั่นใจขนาดไหนลูก
100%
โอ้โห มั่นใจมาก กวางกุ้งค่ะกวางกุ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย แม่งโล่งๆเลย ตอนนี้กำลังเช็คแฮนด์บอล ให้เป็นจุดโทษครับ ก็ชนาทิพย์กระดกมาโดนมือนะครับ โดนมือสุภกร โอ้ ก็ สนุกเขานะครับยังไม่สนุกเรา3 ลูกแล้ว เหมือนยิงแบบทุก10 นาทีอ่ะ อ้าวเข้าเว้ย วันนี้ก็ต้องยกให้โกเลยนะพีจีเก่งนะการเช็คจุดโทษในเชียงราย ได้จุดโทษครับ ก้าวของเราจะเป็นคนยิงก้าวของเราเคยยิงไม่เข้ามาแล้ว หายเครียดเลย เนี่ยพยายามกระตุ้นให้นักเตะเนี่ยรักษาศักดิ์ศรีชัยชนะเขาเอาเราไปได้นะครับแต่ว่าศักดิ์ศรีของจังหวัดเนี่ยเขาไปไม่ได้ต้องเล่นเพื่อศักดิ์ศรีกันหน่อยแล้วอย่างเงี้ย ใจเย็นพี่เจใจเย็นปานประกิตไปเตะพี่เจอ่ะ เราก็เข้าไปด่าเขาก็ได้ไปเหลืองโง่ๆไปนะครับ โดนเรื่องอะไรวะ กรรมการนี่ลวกอลาบา ก็โดยส่วนใหญ่นิสัยแบบเบอร์9เนี่ยของเราเนี่ยแฟนบอลไม่ชอบประการท่านพิจารณาด้วย เจกำลังปรึกษากับศิวกรว่าฤดูกาลหน้าจะไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ลูกเนี่ยเหมือนลาบคว่ำ ปกติลูกตั้งเตะแบบนี้จะเป็นศิวกรกับเบอร์4นะครับ ก็คงไปถามว่ามึงจะเตะจริงเหรอ จริงเข้าได้ก็แจ้งเกิดนะครับ โอ้ยลูกนี้ไม่ได้ไปอำเภอนะครับแจ้งเกิดไม่ได้ มาดิเว้ยมา เหลือครับ20 นาทีเพราะว่าบีจีเขาหมดแรงแล้วเราจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ไหม เชลซีแมนยูยังพลิกกลับมาชนะกันได้เลย ตอนนี้นักเตะบีจีเขาหมดแรงแล้วนะครับเหลือแค่ประมาณ4 นาทีสุดท้ายแรงแล้วนะครับเรา เล่นไม่ได้เองอ่ะ เราจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ไหม ก็ช่วงท้ายเกมแล้ว สร้างปาฏิหาริย์ได้ไหม ริมเส้นได้บอลเลยนะโอ้โหเปิดบอล ก็ นกหวีดยังไม่หมดต้องสู้กันนะครับ เปิดสวยๆลูกเปิดสวยๆจ่ายลูกนี้โอ้โห ใบเหลืองไปแล้วครับไม่ยอมเตะ เล่นตะกร้อกันไงวะ เราจะมีปาฏิหาริย์โต้กลับได้ไหมท้ายเกมแล้ว กรรมการเป่าก่อนแล้วนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้ว แม่งหมด ก็พยายามจะสู้แล้วแต่สู้ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะมันสู้ไม่ได้
มันสู้ไม่เป็นอ่ะ
นักเตะไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองไม่ได้มีความกระหายในชัยชนะแต่ก็พยายามสู้ แต่ จะบอกว่าจะให้สมศักดิ์ศรีนักเตะสมศักดิ์ศรีของมืออาชีพนี่ก็ยังไม่ได้นะครับ
ทำใจมีแค่นี้
เดี๋ยวก่อนที่วันที่จะเจอท่าเรือเนี่ยนะถ้าไม่ปรับปรุงทีมวันที่19แล้ววันที่24เจอท่าเรือถ้าไม่ปรับปรุงทีมเดี๋ยวผมจะอธิบายสาเหตุว่าทำไมนักเตะมันวิ่งกันไม่ได้ เรื่องเงินเนี่ยแหละครับ